อ่า สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็ขับรถกันมาแล้ว วันนี้เราไปที่จังหวัดอยุธยา เพื่อไหว้พระทำบุญนั่นเอง เรามาที่วัดพนัญเชิงวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นโทนั่นเองนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลย ที่จอดรถก็กว้างขวางมาก ก็เข้ามาทางประตูก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ มีพื้นที่ว่างให้จอดรถเยอะแยะ ตอนนี้เราก็ได้ที่จอดรถแล้วนะคะ จอดรถเสร็จแล้ว เตรียมกล้องเตรียมอุปกรณ์มือถือ ขนอาหารปลา ไปเลี้ยงปลากันเลย ก็วันนี้ซื้ออาหารปลามาถุงละห้าสิบบาทสองถุง คนละถุงกับพี่แบงค์ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะคะ ตามมาเลย พาไปเลี้ยงแพ พาไปแพเลี้ยงปลา ก็ระยะทางเดินก็ประมาณร้อยเมตรนี่แหละค่ะ ก็จะถึงแล้วแพเลี้ยงปลาเนาะ ตรงนี้คือประตูทางเข้า มีป้ายบอกทางเยอะแยะ เราก็มาให้อาหารปลากันแล้ว ฉีกถุงเลย ก็ก็ฉีกถุงแล้วก็ก็เทๆเลยนะเพื่อนๆ อ่า ฉีกเล็กไปฉีกใหญ่อีก <laughs> เย้ เทแล้ว เทแล้ว สีสันบันเทิงมากนะคะ อาหารปลา เออ สงสัยเหมือนกันเนาะ อยากรู้เหมือนกันทำไมอาหารปลาต้องใช้สีหลากหลายขนาดเนี้ย เพื่อนๆรู้กันบ้างไหมคะ ก็ที่แพให้อาหารปลานี้ก็มีคนมาให้อาหารปลาเยอะแยะ ดูสิคะ ข้างล่างปลามากินอาหารกันใหญ่เลย เห็นปลากินก็เริ่มหิวบ้าง อ่ะ นี่เราก็มาถวายผ้าเหลืองให้หลวงพ่อโตนะคะ อันนี้คือประวัติย่อของวัดพนัญเชิงนะคะ จะอยู่ทางออกของบริเวณที่มาถวายผ้าเหลือง ให้หลวงพ่อโต เข้าออกทางเดียวนะคะ บริเวณเข้ามาถวายผ้าไตร ผ้าไตร เข้ามาก็จะเจอพระพุทธรูป สง่างามเหลืองอร่าม องค์ใหญ่มาก ตอนนี้ก้อยก็กำลังอ่านประวัติย่ออยู่นะคะ ก็ ยาว ยาวเหมือนกันประวัติ เป็นข้อดีนะ ถ้าเราไปที่ไหนเราได้อ่านประวัติมันก็จะรู้ที่ไปที่มา จากนั้นก็เดินออกจากที่ไหว้หลวงกราบหลวงพ่อโตเสร็จแล้วก็จะไปเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อให้ชะตาชีวิตโชติช่วงชัชวาล ไม่มีวันดับมอดเหมือนไฟน้ำมันตะเกียง ก็สามารถหยอดตังทำบุญแล้วก็หยิบตะเกียงมาได้เลยนะคะ แล้วแต่จิตศรัทธาเลยไม่ได้จำกัดว่าต้องกี่บาท แล้วก็สามารถเติมน้ำมันตะเกียงได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ได้เลย หรือเราจะเติมเฉพาะวันเกิดเราก็ได้นะคะ ก้อยเหรอ ก้อยก็เติมทุกวันไปก่อน แล้วก็มาเน้นวันพฤหัส <laughs> แล้วก็กลับย้อนกลับมา เน้นหนักไปที่วันพฤหัส เพราะเราเกิดวันพฤหัสนั่นเอง ก็เราเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็นี่ก็ให้พี่แบงค์เติมบ้าง ก็เติมกันหมดทุกวันเหมือนกัน ก็บริเวณวัดกว้างขวางร่มเย็นร่มรื่นมากนะคะ มีจุดจอดรองเท้า <laughs> หลังจากจอดรถแล้วเราก็เดินมาสักพักนะคะ ก็จะมีที่วางรองเท้า แล้วก็เก็บรองเท้าแล้วเราก็ค่อยเดินชมภายในวัด มีแม้กระทั่งที่ถวายสังฆทานเรียบร้อยเลยนะคะ ก็ทำบุญไปแล้วก็ไปถวายสังฆทานก็มีพระท่านมาให้พรด้วย ลาไปก่อนแล้วนะบ๊าย